รวมกระบะดีเซลปีใหม่ไมล์น้อยรับประกันยาวนานถึง สอง ปี rate ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน มีรุ่นไหนน่าใช้บ้าง ไปดูกันค่ะ คันแรกสีเทาเดิมจากโรงงานนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า S King Cab ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ แคปเปิดได้บรรทุกคนบรรทุกของก็อึดถึกทนได้ทุกสถานการณ์ rate ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน เท่านั้นค่ะ หากระบะยกสูงสีขาวไมล์หลักหมื่นต้อง Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus Highlander Open Cab ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น rate ผ่อนแค่ ห้าพัน ตกวันละร้อยกว่าบาทเท่านั้นค่ะ มีให้เลือกครบสีต้องเชฟโรเลตโคโลราโด สองจุดห้า แอล ที Cab ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า จะขาวดำเทาน้ำเงิน เลขไมล์เพียงหลักหมื่น ดาวน์ หนึ่งแสนผ่อนแค่ สามพัน เท่านั้นค่ะ รุ่นยอดฮิตขายดีอันดับหนึ่งต้อง Toyota Revo สองจุดสี่ Z Edition Smart Cab มีทั้งเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยและตัวสูง rate ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน มีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม มีใบเซอร์จากบริษัทชั้นนำตรวจรถทุกคัน warranty ศูนย์ สอง ปีไปเลยค่ะ น้ำหนึ่งรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหลังการขายรับประกันซ่อมศูนย์ สอง ปี สองหมื่น กิโลรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และอะไหล่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกมีกระบะให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คัน ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ขอสายน้ำหนึ่งได้รถสวยแน่นอนค่ะ